สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกัน เราได้เอ่อแหล่งข้อมูลเป็นบทถอดเทปธรรมะบรรยาย ที่พูดถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใหญ่ทางภาคใต้ ซึ่งพอเห็นภาพการระดมของบริจาคที่มันมหาศาลมาก มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมานะคะว่า ในการให้ครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้เนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุด
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันชี้ไปในทางที่เอ่ออาจจะน่าประหลาดใจนิดหน่อย ว่าความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุด อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ประสบภัย แต่ว่ามันเกิดขึ้นในใจของผู้บริจาคเองต่างหาก ซึ่งเราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงนี้เลย คือในเทปพูดถึงการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ มีการส่งถุงยังชีพเป็น สิบ ตัน มีเรือ มีเสื้อชูชีพ แล้วในพื้นที่เองอย่างที่หาดใหญ่ก็มีโรงทานทำข้าวกล่องแจกวันละเป็นหมื่นกล่อง คือสเกลมันใหญ่มากจริง ๆ
หน่อยได้ไหมคะ งานที่ว่าข้างในคืออะไร เพราะในเทปนี้พูดถึงหลักการสำคัญคือ ให้เพื่อจะให้ คือให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ที่น่าสนใจกว่าคือมีการเตือนอย่างเจาะจงเลยว่า อย่าเผลอไปพูดหรือคิดทำนองว่า ที่เดือดร้อนล่ะมาให้ช่วย พอลับหลังก็นินทาอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
ทำไมการเตือนเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นคะ มันก็ดูเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ปกติของคนเราไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละครับ คือหัวใจเลย เพราะเป้าหมายของการให้ในมุมมองนี้ ไม่ใช่การทำดีเพื่อเอาหน้า หรือแบบว่าทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนบุญคุณ แต่มันคือการใช้โอกาสนี้ ขัดเกลาจิตใจของผู้ให้เองเป็นหลัก การคิดทวงบุญคุณหรือรู้สึกขุ่นมัวแม้แต่นิดเดียวเนี่ย มันเหมือนเราเอาน้ำดีไปผสมกับน้ำขุ่น
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายน้ำแก้วนั้นมันก็ไม่ใสสะอาด เป้าหมายคือ การทำให้ใจของผู้ให้เองนั่นแหละครับ ที่ใสบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้
เข้าใจแล้วค่ะ คือการรักษาใจเราให้ใสนี่แหละ คือเป้าหมายหลักเลย ซึ่งตรงนี้แหละที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่งมาก ในเทปได้แบ่งขั้นตอนของการสละออกเป็น สาม ระดับ เหมือนเป็นแผนที่เลย ไม่ใช่แค่การให้แบบลอยๆ
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ
ระดับแรกสุดคือสละวัตถุ อันนี้เข้าใจง่าย ก็คือการบริจาคเงินทองสิ่งของที่เราทำทำกันอยู่ แต่พอระดับที่สองมันลึกขึ้นไปอีก คือสละอารมณ์ คือสละความโกรธ ความขุ่นมัวหรืออคติต่างๆ ที่มันเกาะกินใจเราอยู่
ซึ่งมันเชื่อมกันพอดีเลยครับ การสละวัตถุที่เป็นรูปธรรมมันง่ายกว่า มันจึงเป็นเหมือนการ warm up เป็นการยก weight เบาๆให้กับจิตใจ เพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การยกที่หนักขึ้น คือการสละอารมณ์ลบๆ และที่ยากที่สุดในระดับที่ สาม ที่ในเทปเรียกว่า สละตัวตน
อือฮึ
คือการลดทิฏฐิมานะ ความยึดมั่นว่าฉันถูก ความคิดฉันดีที่สุด ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่งมาก
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยว่าการบริจาคของเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ แล้วมันนำไปสู่แนวคิดที่ทรงพลังมากในตอนท้ายของเทปที่บอกว่า เมื่อให้โดยไม่มีเงื่อนไข
ผลที่กลับมาก็จะไม่มีขีดจำกัด ประโยคนี้ทำเอาต้องหยุดคิดเลยค่ะ มันเหมือนกฎฟิสิกส์ของจักรวาลเลย กลไกเบื้องหลังมันทำงานยังไงคะ
ในเทปอธิบายไว้ดีมากครับ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนแบบหนึ่งต่อหนึ่งว่าให้เงินร้อยหนึ่งแล้วจะได้บุญร้อยหน่วย ไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่การให้ที่ใจเราไม่ตั้งเงื่อนไข ไม่ตีกรอบ ไม่คาดหวังอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ผังสำเร็จที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาในใจ
ผังสำเร็จ
ใช่ครับ เหมือนการเขียนโปรแกรมให้จิตใต้สำนึกของเราว่า ฉันมีเหลือเฟือพอที่จะให้ได้เสมอ และผังนี้แหละที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาแบบไร้ขีดจำกัดตามไปด้วย
เหมือนเป็นการแก้สมการที่ต้นทางเลย คือแก้ที่ใจของเราเอง
ถูกต้องครับ ในเทปเปรียบเทียบไว้งดงามมากว่า มันเหมือนสมบัติจักรพรรดิที่ตักเท่าไหร่ก็ไม่พร่อง
อ๋อ
ไม่ใช่เพราะสมบัตินั้นมันเยอะนะ แต่เพราะใจของผู้ให้ได้ไม่สร้างข้อจำกัดหรือกำแพงใด ๆ ไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองครับ มันคือการเปิดประตูให้ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบไหลเข้ามาได้เต็มที่
พอฟังทั้งหมดแล้ว มุมมองที่มีต่อการทำบุญหรือการให้มันเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นการกระทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหลัก กลายเป็นการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงและยกระดับจิตใจของตัวเราเองเป็นสำคัญ
ใช่เลยครับ และขอปิดท้ายด้วยประโยคหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมาก เขาบอกว่ายิ่งให้มากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้ว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตจริง ๆ มันมีนิดเดียว
โอ้โห คมมากค่ะ
ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราลองเอาหลักการสละหรือปล่อยวางนี้ไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันบ้างล่ะ ไม่ใช่แค่กับสิ่งของ แต่เป็นการสละความยึดมั่นว่าเราต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ
อืม
หรือการให้อภัยคนอื่นแบบไม่ติดค้างในใจ ชีวิตของเรามันจะปลดล็อกอะไรใหม่ ๆ ออกมาได้อีกบ้าง